ดีค่ะทุกคนวันนี้อยู่นอกสถานที่นะคะ พอดี เราไปกด อ่าเป็นแว่นตานะคะแว่นสายตานะคะ แว่นสายตา ออกแดดแล้วเปลี่ยนสี เป็นสีดำนะคะ เป็นแว่นสายตานะคะอันนี้ก็ฉีกไปเลยแกะไปเลย ราคาไม่ถึงร้อยนะคะ ส่งฟรีด้วย หกสิบเก้าบาท ถูกมากอะ แล้วแบบว่าปรับ ปรับ เปลี่ยนสีอะเปลี่ยนสีเมื่อเวลาเราออกแดดอะ เขาก็จะมีนี่มาให้นะผ้าเช็ดแว่น ราคาไม่ถึงร้อย หกสิบเก้าบาทเจ็ดสิบเก้าบาท ดูสิทุกคน ก็โออยู่นะ ลองใส่ แจ๋วไหมแจ๋ว โอเคอะ เขาบอกว่า อืมออกแดดอะเราจะเปลี่ยนเป็นสีดำ เปลี่ยนไหม มันไม่มีแดดอะ บนรถมันยังไม่มีแดดอะ ก็ใส่กิ๊กอยู่นะ อืมก็ก็ใส่กิ๊งอยู่นะ มานอกสถานที่ไงมันก็เลยแบบยังไม่มีแดดเดี๋ยวเดี๋ยว แกะอันนี้ออกก่อน แกะสติกเกอร์ค่าสายตา ก็จะมีอันนี้แต่น่าจะเปลี่ยนแหละ ขอเช็ดเช็ดก่อน หกสิบเก้าบาท หกสิบเก้าเจ็ดสิบเก้าอ่ะ ประมาณเจ็ดสิบเก้าอ่ะกดกดตะกร้ามาแล้ว ก็ถือว่าโอเคนะคะเพราะว่าปกติอ่ะ ถ้าเราไปตัดอ่ะ ถ้าเราไปตัดนะ แต่ก่อนเนี้ยแบบว่าเอาเลนส์แบบเปลี่ยนสีออกแดดเป็นสีดำอ่ะ ก็สองพันห้าสามพันห้า ราคาตามเนี้ย สองพันห้าแล้วไหนจะค่ากรอบค่าอะไรอีก เดี๋ยวเรามาดูเดี๋ยวเรามาดูอันนี้ว่ามันเปลี่ยนสีหรือเปล่า เราก็ต้องลอง ชอบลอง นี่นะแป๊บนึงนะเดี๋ยวออกแดดก่อนอยู่ในรถไม่มีแดดไง เปลี่ยนไหม เปลี่ยนนะ ดูดิ เปลี่ยนเป็นสีดำนะทุกคน เออเปลี่ยน เปลี่ยนจริงๆ ดูดิ ข้างหลังมีคนอยู่ในรถ เดี๋ยวเขาหาว่าบ้า <laughs> ไปเปลี่ยนจริงๆ ดูสิเนี่ย อ่ะ อ่ะดู เจ็ดสิบเก้าบาท เพราะว่ามันไม่ถึงร้อยกดมา เจ็ดสิบเก้า เออ เจ็ดสิบเก้าได้อะ เพราะว่ามันส่ง มัน มันก็ส่งมา เราจ่ายแค่ เจ็ดสิบเก้า บาท เราได้แว่นอันหนึ่ง แถมเปลี่ยนสีด้วย ออกแดดอะ ทุกคนดูดิ ใส่แล้วแบบ น่ารักอะ เสียงอาจจะตอแหลมหน่อยนะ น่ารักอะ <laughs> ดูดิทุกคน โอนะ พออยู่ในร่มเนี่ย ไม่มีแดด เฮ้ย เอ้ย มันโอ มันโอ โอมากเลย ลอง ลองดูทุกคน ลองดูแว่น เจ็ดสิบเก้า บาท อ่ะ เต็มที่ แว่นสายตานะคะ แบบเปลี่ยนสีออก ออกแดดแล้วเปลี่ยนเป็นสีดำ กันแดดได้ด้วย เออ มันเลิศ มันเลิศทุกคน มันเลิศ แถมทรงสวยด้วยนะ ไม่แก่ด้วย น่ารักอะ <laughs> บ๊ายบายค่ะ